ค่ะมาต่อที่หนึ่งคดีนะคะที่มีเบาะแสจากกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะที่ตำรวจนะคะตอนนี้ได้เบาะแสตัวคนร้ายคดีฆ่าหันศพแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดพบว่ามีไปอยู่ในอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกับที่ก่อเหตุฆ่าปาดคอชายวิกลจริตในจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ สภาพศพของนายสำราญศรีมงคุณอายุ 62 ปีสภาพศพถูกฆ่าตัดคอทิ้งไว้ข้างถนนสายบ้านราชเกษมศรีโนนงามตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูเหตุเกิดในช่วงเช้าวันนี้นะคะโดยผู้ตายเป็นบุคคลมีปัญหาทางจิตเร่ร่อนตามถนนมามากกว่า 10 ปีไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครที่เกิดเหตุพบกระป๋องกาแฟ1กระป๋องมีรอยเลือดติดอยู่เบื้องต้นตำรวจก็คาดว่าคนร้ายอาจจะเป็นรายเดียวกับเหตุฆ่าหันศพที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
พันตำรวจเอกชวิตศรีจันทร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีแสดงภาพของผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนร้ายก่อเหตุฆ่าหันศพนายปัญญาทองศรีภายในกระท่อมท้ายหมู่บ้านโนนสวรรค์ตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองอุดรธานีเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาล่าสุดตำรวจได้เบาะแสเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่อำเภอกุดจับโดยผู้ต้องสงสัยกำลังเข็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายไปร้านซ่อมรถประกอบกับมีคดีฆ่าตัดคอในพื้นที่อำเภอคูหาสวรรค์ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับพื้นที่เกิดเหตุฆ่า หั่นศพนะคะจึงเกรงว่าอาจจะเป็นคนร้ายรายเดียวกันค่ะ
ตอนนี้กำลังตามอยู่ครับว่าไปที่สุวรรณคูหาแล้วมีเหตุไปฆ่าหั่นศพที่สุวรรณคูหาอีกก็ เราสงสัยว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยใกล้เคียงกันมากแล้วก็เส้นทางที่ไปเนี่ยอยู่ในบริเวณที่อาจเป็นไปได้ว่าคนร้ายเนี่ย อาจจะ มีเพิ่มขึ้นมาหรือว่าเป็นบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่คนที่เราสงสัยตอนนี้กำลังดำเนินการประสานงานกับทางหนองบัวลำภูเพื่อที่จะ ดำเนินการอยู่ครับ รายละเอียดกำลังติดตามอยู่ตอนนี้
คนร้ายเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนเป็นโรคจิตหรือยังไงครับท่าน ที่
ดูแล้วไม่ปกติแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่รายที่เราสงสัยเนี่ย ถ้าไม่ใช่รายนี้ก็น่าจะเป็นคนที่ จิตวิปลาสได้ละนะซึ่งจะต้องระมัดระวังนะประชาชนต้องช่วยกันจะเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยแจ้งเบาะแสแล้วตอนนี้นะครับต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนแล้วตอนนี้อันตรายนะฮะ